ตันนะครับที่จะในสถานการณ์แบบนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการมีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า มีความเชื่อมั่นของนักกีฬาแล้วก็แฟนๆกีฬาที่จะเข้ามาชมการ
ค่ะ กราบขอบพระคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ เป็นผู้สนับสนุนอย่างเต็มที่ในนามของภาครัฐบาล รายการแข่งขันแบดมินตัน สาม รายการติดต่อกันครั้งนี้เป็นระดับสูงสุดของโลก ครั้งนี้เป็นครั้งหยุดโลก ครั้งประวัติศาสตร์ ไม่เคยมีประเทศใดทำเช่นนี้ได้มาก่อนค่ะ สาม ทัวร์นาเมนต์ที่สูงสุด ติดต่อกันรวดค่ะ สอง ทัวร์นาเมนต์แรก ซุปเปอร์พัน ทัวร์นาเมนต์สุดท้ายก็คือ Finals ค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบสอง มกราคม ถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ทัวร์นาเมนต์ที่หนึ่ง ทัวร์นาเมนต์ที่สอง สิบเก้า มกราคม ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม ทัวร์นาเมนต์ที่สองค่ะ ทัวร์นาเมนต์ที่หนึ่ง ชื่อ Yonex Thailand Open ทัวร์นาเมนต์ที่สอง Toyota Thailand Open จากนั้นนำคะแนนมารวม แล้วก็บวกคะแนนกับบวกคะแนนของซุปเปอร์พันที่จัดที่อังกฤษเมื่อมีนาคมก่อนโรคระบาดที่ที่ชื่อ All England แล้วก็หาดีที่สุดของโลก หนึ่งถึงแปด มาแข่ง Finals ค่ะ เริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมค่ะ มาตรการมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดเราเคร่งครัดมาก หน่วยงานภาครัฐ ภาคสาธารณสุข เคร่งครัดเข้มงวดมากค่ะ ให้ความมั่นใจได้อย่างมากในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาด ยังไม่มีวัคซีนเนี่ย สิ่งที่ทำหน้าที่แทนวัคซีนได้ให้กับพวกเราเนี่ยคือหน้ากากอนามัย พวกเราทุกคนไม่ว่าใครต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาอย่างเคร่งครัด นักกีฬามาถึงสนามบิน อ่ะ นักกีฬาก่อนออกเดินทางมาจะต้องมี Fit to Fly เอกสารว่าปลอดโควิด ต้องมีกรมธรรม์ประกันโควิด เมื่อบินมาถึงเมืองไทย จะต้องขึ้นรถประเทศละหนึ่งคัน รถบัส รถบัสตรงไปที่โรงแรมค่ะ จากโรงแรมไปสนามซ้อม สนามซ้อมไปสนามแข่งทุกที่จะเป็นรถบัสคันเดิม ประเทศเดิม คันเดิม ฆ่าเชื้อทุกวันค่ะ และในช่วง สิบสี่ วันแรก ควอรันทีนเนี่ย ออกนอกเส้นทางเหล่านี้ไม่ได้เลยค่ะ จะมีการตรวจเชื้อทันทีที่มาถึง ตรวจเชื้อก่อนแข่งทัวร์นาเมนต์แรก ก็คือตรวจเชื้อก่อน สิบสอง มกราคม น่าจะเป็น Day เจ็ด ของชาวต่างชาติทุกท่านค่ะ จากนั้น การพักในห้องค่ะ หนึ่งห้องต่อนักกีฬาหนึ่งคนค่ะ ไม่ให้พักรวมค่ะ อันทูรัชของนักกีฬาก็เช่นเดียวกันค่ะ การทานอาหาร ทานอาหารกล่องไม่มีการทานอาหารรวมกันค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นเช่นนี้ตลอด สิบสี่ วันควอรันทีนค่ะ นอกจากนี้แล้วการตรวจเชื้อจะตรวจถี่มากค่ะ เอ่อ ก่อนแข่งตรวจระหว่างสัปดาห์ตรวจ ก่อนบับเบิลจะเปิดตรวจค่ะ และเมื่อก่อนจะจบการแข่งขันจะจากไปท่องเที่ยวทั่วท้องถิ่นไทย หรือจะกลับบ้านก็ตรวจอีกค่ะ นอกจากนี้ จะไม่มีการรับลูกขนไก่ จากมือของกรรมการที่เราเห็นในการถ่ายทอดสดทั่วไป จะรับจากเครื่องค่ะ แล้วก็ มีการคุยกันละเอียดถึงขั้นว่า ลูกขนไก่ ตกพื้นปั๊บเก็บรับใหม่จากเครื่อง แล้วก็นำไปฆ่าเชื้อ แล้วค่อยเอากลับมาใหม่ได้ไหม ก็อาจจะต้องเปลืองลูกขนไก่ แต่ว่าพวกเราก็ประชุมทุกวันเรื่องนี้ ทำอย่างไรให้ปลอดภัยสูงสุดค่ะ ได้รับความกรุณามากจากอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์กรุณาออกแบบเสื้อทีมงานทุกคนทุกภาคส่วน แล้วก็ชุดนักกีฬาด้วยค่ะ เป็นลายไทยที่สวยนำมาสู่ความงดงามในโลโก้ เค วี ซึ่งได้รับคำชมจากทั่วโลก นักกีฬายอดฝีมือค่ะ อีเมลมาว่ามาหมดค่ะ ยกเว้นมีบางประเทศกำลังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาโดยรัฐบาลของประเทศเขาว่า จะอนุญาตให้นักกีฬาออกมาได้ไหม เพราะว่าบางประเทศไม่อนุญาตใครเลย ล็อกดาวน์อยู่ค่ะ แต่ว่ากำลังพิจารณาเป็นพิเศษสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ จะให้ เดินทางมาเพื่อ แข่งขันในประเทศไทย จะมีการถ่ายทอดค่ะ เนื่องจากเราแข่งที่ Impact Arena เนี่ยมีมาตรการว่านั่งสองเว้นหนึ่ง นั่งสองเว้นหนึ่ง จากเดิมเนี่ยนั่งหนึ่งเว้นหนึ่ง แต่บางท่านมาเป็นคู่ เป็นสามีภรรยามาด้วยกัน ก็เปลี่ยนเป็นนั่งสองเว้นสอง ตอนนี้ล่าสุดนั่งสองเว้นหนึ่ง น่าจะนั่งได้ประมาณ ห้าหกพัน ในสนาม Impact Arena ค่ะ จึงจะมีจอ แอล อี ดี ด้วยความอนุเคราะห์ของการกีฬาแห่งประเทศไทย ค่ะ มีจอ แอล อี ดี รับสัญญาณมาถ่ายทอดสดในพื้นที่ที่พี่น้องชาวไทย อยู่กันหนาแน่นในที่สาธารณะค่ะ มีกิจกรรมโดยรอบจอ แอล อี ดี เล่นกิจกรรมที่เกี่ยวกับกีฬา มีรางวัลดีๆ ให้ทุกคนนำกลับบ้านค่ะ จะมีการถ่ายทอดอย่างเงี้ยในหลายๆเมืองใหญ่ทั่วประเทศ นอกจากนี้ประชาชนจะได้ชมการถ่ายทอดสด อย่างทั่วถึงไม่แพ้ ผู้ที่เฝ้ารอคอย ไอดอลของเขาทั่วโลกเนี่ย คือนักกีฬาเหล่านี้มีแฟนทั่วโลก แฟนทั่วโลกเฝ้ารอชมเชียร์อยู่ ประมาณ หนึ่งพัน ล้านครัวเรือนทั่วโลกต่อหนึ่งทัวร์นาเมนต์ สามทัวร์นาเมนต์ก็ประมาณ สามพัน ล้าน คนที่จะเฝ้าชมเชียร์ คนไทยก็ได้รับความกรุณาจากบริษัท True ค่ะ จะถ่ายทอดสดทาง True YouTube True Facebook True ไอ ดี ช่อง T-Sport ของ ท่านผู้ว่าก้องศักดิ์การกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ และก็อย่างที่บอกค่ะ จอ แอล อี ดี ตามที่สาธารณะที่ผู้คนหนาแน่น นอกจากนี้ จะมีแสงสีเสียงยิ่งใหญ่ตระการตรา เอ้ย ตระการตา ในสนามเดี๋ยวพวกเราจะต้อง อุบไว้ก่อนยังไม่บอกเนาะ ค่ะ แล้วก็จะได้เห็นความ ใหม่นวัตกรรมอะไรใหม่ๆในสนาม ค่ะ จะมีการสอดแทรกวัฒนธรรมไทย ค่านิยมไทย ศิลปะไทย คั่นรายการช่วง พักสองนาทีอะค่ะ ค่ะ เพื่อให้ชาวโลกได้ ได้รู้คุณค่า ได้รับรู้ได้เห็นคุณค่าของความเป็นไทยค่ะ การเนี้ยทั่วโลกจับตามองเราอยู่ ว่าประเทศไทยทำได้อย่างไรเนี่ย แล้วก็พร้อมจะเลียนแบบ แล้วก็สหพันธ์กีฬานานาชาติต่างๆ ก็พร้อมที่จะมองดูการแข่งขันครั้งนี้ว่า หลังจากนี้จะให้ประเทศไทยกรุณาเป็นเจ้าภาพอีกกับกีฬาชนิดอื่นๆค่ะ เพราะว่ารายการใหญ่ระดับสูงสุดของโลกเนี่ย มีอีกหลายกีฬาที่ยังไม่ได้จัดเลย หลายสหพันธ์ประสบความยากลำบาก รายได้มาจากสปอนเซอร์ สปอนเซอร์มาจากการจัดการแข่งขัน เมื่อไม่ได้จัดก็ประสบภาวะวิกฤต ทางการเงินหลายสหพันธ์กีฬาเลย ดังนั้นจะเป็นต้นแบบค่ะ ให้กับอีกหลายๆสหพันธ์กีฬาโลกก็จะมา จัดในเมืองไทยนี่แหละ แล้วก็จะได้เป็นหับสมดังที่ พวกเรา หวังไว้ตั้งเป้าไว้ค่ะ เอ่อ มาตรการ มีอีกเยอะนะ อ่ะ บับเบิ้ลเปิดแล้ว นักกีฬาที่อยากจะท่องเที่ยวในละแวกใกล้ๆในเมือง เพราะว่าบับเบิ้ลเปิดแล้วจะเป็นเริ่มต้นทัวร์นาเมนต์ที่สอง นักกีฬาและ entourage จะต้องแจ้งล่วงหน้าค่ะ ว่าจะไปไหนบ้าง ไปที่ไหนอย่างไรกี่โมง จะมีทีมงานติดตาม แล้วก็อนุญาตตามนั้น และห้ามออกนอกเส้นทาง และเวลาไปไหนไม่ไปในที่แออัด ใส่หน้ากากตลอดเวลา ไปในสถานที่ที่บังคับวัดไข้ ใส่หน้ากาก แล้วก็ต้องกลับตรงเวลา ออกนอก กำหนดการที่ขออนุญาตไว้ไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็ยังจะมี การส่งเสริมการเที่ยวไทยด้วยนะ ทุกคนเนี่ยเป็นผู้มีกำลังซื้อค่ะ ประสบความสำเร็จมาระดับนี้แล้ว หนึ่งถึงสามสิบสอง ของโลกเท่านั้น อันดับมือนี้เท่านั้นจึงจะได้ qualify เข้ามา มีกำลังซื้อ แล้วก็พร้อมที่จะท่องเที่ยวทั่วไทยต่อ ก็จะ นำมาสู่การกระตุ้นเศรษฐกิจอีกทางหนึ่งด้วย ใน bubble ค่ะ จะมีชาวต่างชาติประมาณ ห้าถึงหกร้อย คน เป็นนักกีฬากับ entourage แล้วก็บุคลากรจำนวนมหาศาลจากสหพันธ์แบดมินตันโลก จากบริษัทที่ทำ production ด้าน broadcasting จำนวนเหล่านี้หลายคนเลยค่ะ แล้วก็ทีมงานผู้สื่อข่าวชาวต่างชาติด้วย คนไทยค่ะ บุคลากรของสถานแข่งขันเนี่ยกับโรงแรมมาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน บุคลากรของสมาคมกีฬาแบดมินตันอีกประมาณอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน คนไทยอีก สามร้อย คนก็เสียสละเข้าไปอยู่ใน bubble กับ นักกีฬาแล้วก็entourage ทั้งหมดด้วยค่ะ แล้วก็จะได้รับการตรวจเชื้อ เป็นระยะเช่นเดียวกันหมดค่ะ ปฏิบัติอย่างเท่าเทียม คนไทย สามร้อย คนบวกชาวต่างชาติที่เข้ามา ค่ะ นี่ก็คือการ สิบสี่ วัน quarantine นี่แหละ แต่อนุญาตให้กินนอนซ้อมแข่งด้วยเมื่อเริ่มสัปดาห์ที่ สอง หรือ Day แปด เป็นต้นไป หนึ่งถึงเจ็ด ห้ามแข่ง กินนอนซ้อมได้ ค่ะ ฟิตเนสเราก็แบ่งห้องค่ะ ประเทศ สาม โซนสีของการระบาดคือประเทศสีแดง ประเทศสีเหลือง ประเทศสีเขียว จะมีห้องฟิตเนสแยกกัน เราจะต้องเช่าและทำห้องฟิตเนสในระดับที่เป็นคุณภาพฟิตเนสที่นักกีฬาระดับ top ของโลกใช้ เราจะแบ่งเป็น สาม ห้อง ห้องฟิตเนสก็จะไม่ไม่รวมกันเลยค่ะ สนามซ้อมอย่างที่พวกเราเคยเห็นว่าแต่ก่อนมี แปด สนาม แล้วก็ติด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 กันค่ะ ตอนนี้แต่ละสนามต้องห่างกันมาก แล้วก็จะมีผนังกั้นด้วย แล้วก็ลดสนามซ้อมเหลือ หก สนาม จัดเวลาของการซ้อมให้ยาวนานขึ้น สนามแข่งขันทุกท่านเคยเห็นว่า สี่ สนามใช่ไหมคะ จากนี้ไปเหลือ สาม เว้นระยะให้ห่างขึ้นค่ะ เพื่อ ระยะ ระหว่างสนามกับสนามเนี่ยกว้างขึ้นมากขึ้น ห่างไกลกัน แพร่ระบาดให้มากที่สุดค่ะ สนามเหลือ สาม นะ แต่ก่อน สี่ ค่ะ ที วี court จะเคยเป็นหนึ่งที หนึ่ง ที วี court รายการนี้สำคัญและพิเศษมาก สอง ที วี court ค่ะ ถ่ายทอดสดแต่ก่อนประเทศไทยดูได้แค่รอบ รอบ แปด รอบ สี่ และรอบชิง ตอนนี้ได้ดูตั้งแต่รอบแรกค่ะ การนี้ไม่มีรอบคัดเลือก ได้ดูตั้งแต่รอบแรก ธรรมชาติแบดแข่งทุกวันอังคาร ชิงชนะเลิศทุกวันอาทิตย์ พี่น้องคนไทยได้ดูตั้งแต่อังคารถึงอาทิตย์เลยค่ะ ให้พูดอีกสามชั่วโมงก็พูดได้ไม่หยุด <laughs> ค่ะ
ไม่ต้องตั๊กตั๊ก
เดี๋ยวรบกวนท่านผู้ว่านิดเดียวครับท่านผู้ว่านิดเดียวครับ